Congratulations, R M U T P. Congratulations, R M U T P.
ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครทุกท่านที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ การสำเร็จการศึกษานั้นเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตการทำงาน ผมเชื่อมั่นว่าบัณฑิตทุกคนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จะประสบความสำเร็จในอนาคตตามที่ตัวเองตั้งใจไว้ แต่ทั้งนี้บัณฑิตทุกท่านก็ต้องสละเวลาแรงกายแรงใจ ทุ่มเทการทำงานอย่างเต็มที่ ให้สมดังอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ที่จะผลิตบัณฑิตให้มีอัตลักษณ์เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติที่ใฝ่รู้ สู้งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยี และมีคุณธรรมครับ สุดท้ายนี้ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บารมีแห่งองค์รัชกาลที่เก้า บารมีแห่งกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ ขออำนวยพรให้บัณฑิตทุกท่านมีความสุขความเจริญตลอดไปครับ
We're R M U T P.